Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Bico.
พี่ค่ะพี่ทำไมจอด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 
แอนนะ
โอ้ย
ถึงแล้วฮะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
40 บาทครับ
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอหรรษาครับวาไรตี้แห่งหอพักกึ่งเรียลลิตี้
สวัสดีค่ะ หอหรรษาค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
ย่านห้วยขวาง
ห้วยขวางวันนี้เราได้เขาเรียกว่าสัมปทานรถกระเป๋าตุ๊กๆนี่มา
ต้องบอกเลยนะคะว่ารถตุ๊กๆนี่หายากมาก
หาค่อนข้างจะยากแล้วในย่านห้วยขวางนี่ถ้าใครอยากขึ้นมาขึ้นได้แต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตุ๊กๆเลย
ใช่ถูกต้อง ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับสาวสวยก็สิเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะตอนนี้เราถึงหน้าคอนโดเธอเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง และ ถูกต้องแล้วเราก็ติดต่อเรียบร้อยแล้วน้องเขากำลัง
เป็นเขาเรียกว่าน้องปุ๊กติดต่อมา
ถูกหนูรู้จัก
รู้จัก
สมัยเด็กๆใช้จิตยาแบบ
สมัยแบบว่าเที่ยวด้วยกัน
ไม่ใช่ไม่เคยเที่ยว <laughs> ไม่เอา
สมัยที่ว่าหนีพ่อแม่เที่ยว สมัยที่ไปแบบไปตื้อด้วยกัน
เอางี้ถ้าหากคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่ารู้จักกันในอะไรยังไงเนี่ยเราไปรู้จักน้องรุ้งกันค่ะตอนนี้ไปเลย
ไปดีกว่าไป นี่ฮะ นี่น้องอยู่ห้องนี้ฮะแต่เรา
ก็เมื่อกี้เขาเปิดประตูไว้ตั้งแต่แรก
พี่ก็ไม่รู้
แล้วน้องเขาเปิดประตูอย่างนี้ก็เข้าไปเลยสิ
แสดงว่าเขาต้อนรับเนี่ยเขาต้อนรับแล้วเขาบุกเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 บ๊ายบาย
และตอนนี้นะคะเราก็เข้าห้องน้องรุ้งเป็นที่เรียบร้อย
เอารู้ได้ไงว่าเรื่องลุง
ฉันคุยมาตั้งแต่แรก
เอาคุยกันแล้วเหรอ
เธอไม่รู้เหรอ
โอ้คุยกันชื่อน้องรุ้งใช่ไหมฮะ
ฉันเป็นคนติดต่อ
ลุงค่ะชื่อลุงค่ะ
อ๋อเอาเป็นคนพามาพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอห้องนอนน้องเขาเลยอันนี้เป็นการแก้ฮวงจุ้ย
อ่ะ ล้างหน้าด้วยล้างหน้า
นอน แล้วก็หายน้ำเป็นการแก้ฮวงจุ้ยก็จะมี
ใช่ใช่ใช่
นี่ไว้
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เล่านอนให้ดูหน่อยสินอนยังไงคะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเรามารู้จักน้องรุ้งมากกว่านี้นะคะในช่วงของ 5สค่ะ
นอน ในช่วงหน้า 5 สอนะฮะช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
24
นี่อันนี้เหมือนเดิมเลย
โอ้
มีเยอะแยะนี่อะไรเนี่ย อะไรอะเป็นเกลือแร่
เอ้ยไม่
อันนี้เป็นเกลือแร่ที่น้องเก็บไว้ด้านนอก
เป็นเกลือแร่เกลือแร่เกลือแร่เคยไปเที่ยวคืนหรือเปล่า
เอาก็เป็น ไม่เคยเลยเด็กดี
โอ้ตาย
นั่งนี้นั่งนี้เด็กนี้นั่งนี้เด็กนี้นั่งเฉยๆอ๋อมีวิธีเก็บเสียงตัวเอง
ไม่บางทีถ้าสมมติว่าเกิดเขามีกิจกรรมกันเนี้ยเราอยู่คนเดียวเนี้ย
อ๋อเราก็เสียเศร้าโอ้ย
นึกออกปะเราก็มีอารมณ์